โอ้ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย พบพ้อกับเจ้าของเพจสวนน้องโอมเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาสูบปลา สูบปลาพอดี ใส่เที่ยงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ 4 โมงกว่าแล้วลูกพี่ พี่น้องครับ สูบปลานี่น้ำบกพอดีพุ้นนะ ปลามีสำบับปีเนาะครับ ปลาใน ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาค่อใหญ่ ปลาดุก ปลานวลจันทร์พุ้นนะพี่น้อง ดิ้นนาวๆ อยู่ เอ้ย แม่นหยังละนั่นอยู่ในบวกพุ้น ปลาค่อพี่น้อง โอ้ ลูกพี่ ขายโลเท่าไหร่นี่ โล 70 เด้อพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังจับอยู่
โลหนึ่ง 11 ขีด บอกเพิ่นแน่
โลหนึ่งเท่าไหร่ก็ 11 ขีด
เออ
แถมให้บ่
บ่แล้ว บ่แถมดอก ขายโลละ 11 ขีด
โอ้ โลละ 11 ขีดครับพี่น้อง เพิ่นขาย
ตำรวจจับ
เพิ่นแถมขีด
เพิ่นแถมขีดหนึ่งพะนะ
แถมจากโล
เบิ่งพี่น้องพุ้น เต็มเข่งแล้วคราวเดียว พ่อใหญ่วันเอ้ย หา <laughs> ผักด่างขมไว้เด้อ เดี๋ยวสิเอาไปต้มสู่กินนี่ กำลังเสียหญ้ามันพี่น้อง พุ้นนะ อื้อ จับจังไดล่ะ มันขี้ตมจังสิบ่ฟัดใส่ โอ้ อึ๊บ โอ้ โอ้ย ขี้ตม พี่น้องพุ้นน่ะ ขี้ตม โอ้ อันนี้ปลาหยังนี่ ปลาใน ปลาในครับพี่น้อง ตัวนี้โลกว่าพุ้นน่ะ ใหญ่บ่พุ้น โอ้ ขี้ตมคือเลิกแท้ โอ้ พ่อใหญ่โซ่กันนะ พ่อใหญ่ สองมือกันนะ พุ้นน่ะ คุณตาจำนง คุณตาจำนงจับปลาสองมือเลยพี่น้องพุ้นน่ะ เขาเจ้าบ่ให้จับเด้ ปลาสองมือนี่มันบ่ค่อยดีครับ แต่ว่าเราจับสองมือ สูบแต่เช้าบ่ใหญ่
สูบแต่เช้า
สูบแต่เช้า สูบแต่หมู่บ้านนี่เนาะครับนี่ น้ำก็สิเลาะเพียง
สิเมามื้อนี้ โอ้ย มันสิบก
น้ำเลาะเพียงแอวนี่แหละครับนี่ อุ้ย เบิ่ง เมื่อคืนเนี่ยไปปิ้งลูกพี่ ปลาไอ้ตะเพียนแหม
แซ่บบ่
โอ้ย มันกับมัน
มันจวดๆ เลยเนาะ
มันจวดๆ เลยพี่น้อง
ปลาฝนบ่ทันลง
ปลา
ลงนี่ก็เป็นไป
ปลามันขนาดเด้อพี่น้อง โลละ 70 บาท เพิ่นแถมให้ขีดหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ ติดต่อด่วน บ้านพ่อใหญ่โกตุย บักหอยก็เต็มหนึ่งเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ หอยเชอรี่บ่ลูกพี่ เบิ่ง หอยไต่เต็มหนึ่งมีแต่หน่วยใหญ่ พุ้นน่ะพี่น้อง บักหอยไหม
เอาเขาล้างไม่ยิงบ่ดีบ่วะ
เออ เขาล้างนี่แยงนี่สิได้บริการอยู่บ่นี่
ใส่เข่ง
ใส่เข่งมันจังสะอาด
ใส่เข่ง เอานั่นใส่ปลาค่อ
โอ้ย ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ปลาค่อ ท่านรองชาติชายแวงวันมาเอาเด้อนี่ <laughs> ใส่สวยเด้อ ขันมาเอาอยู่สานี่เพิ่นให้ฟรีแต่ว่าขันไปบ้านเพิ่นเก็บตังค์เพิ่นบอกอบต.ชาติชายเด้อมาเอาเด้อ เจ้าอยากกินก้อยว่าอ้ายมาเอามาเอา
นาโกตุยฟาร์ม
นาโกตุ๋ยฟาร์มบักหอยก็เต็มเรื่องอ้ายพุ่นไอ้วัด ขันอยากกินบักหอยก็ให้ยายจิตมางมเอาพุ่นน่ะเพิ่นบ่มีเวลางมดอกเพราะยายตุ๋ยแล้วเฝ้า ขันซ่ามันหนาวเนาะครับเนาะ หนาวแล้วฝนก็สีครึมๆมื้อนี้
ฝนสิตก
ฝนที่ตกมันหนาวได้พี่น้องต้องเฝ้าเอาไปขาย อุ้ย
พอสงสัยเจ้าของนี่
โหดเนาะ ปลาควา
แล่นเห็นจะโตอยู่เลย
ขึ้น
อันนี้โครงการโคกหนองนาเนาะครับมันมีหลายบ่อเนาะครับคุณ นี่สูบแล้วบ่อหนึ่งสูบเบิดสูบบ่อบ่ลูกพี่
หกบ่อ
หกบ่อพี่น้องนี่บ่อแรกเลยนี่
นี่บ่อแรก
คุณนะปลาใน ประมาณ 4-5 ขีดนี่แหละครับคุณนะ
เอาโชว์
สีทองนี่เขาก็เอิ้นปลาในบ่
โชว์กันนะ
คุณอันนั้นไม่อย่างนั้น
อันนี้อีสบ
ปลาอีสบเด้อพี่น้องคุณนะ
นวลจันทร์นวลจันทร์
โอ้นวลจันทร์ครับ
นวลจันทร์ไง
จักโตโลนึงนี่
ใส่โลครับ รุ่นนี้
โตเดียวโลเด้อพี่น้องนี่คุณนะ ใส่โลหนึ่ง โอ้ปลาตะเพียนไหม
งามครับ
ปลาในนี่ก็สีทองมีทั้งสีขาวสีทองบ่
โลสองมืออีกก็น่ะ
คุณตาเพิ่นว่ามันมีความสามารถจับป่าสองมือนะครับแต่ว่าโบราณเพิ่นว่าเขาถือได้จับป่าสองมือนี่บ่ให้เฮ็ดน่ะนะแต่ว่าพ่อใหญ่แล้วถนัดน่ะนะ
กันนะนี่
มือโบราณว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาปลาดุกกันนะนี่
โอ้ยปลาดกพี่น้องคุณ
ไง
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ ห่วยห่วยเยอะจะซิดขี้ตมมาใส่กันนะ โอ้ไปแล้วรวยแล้วพี่น้อง
ปลาดุกไง
คุณอันนี้เฮ็ดหยังกินนี่อันปลาอัน นี่ไหมปลานวลจันทร์ไหมก้อยบ่
ปลานวลจันทร์เขาสุกสม
ก้อย
บ่สิไปกินเที่ยงนี่ไหมให้พ่อใหญ่วันก้อยบ่
ก้อยก้อย
ก้อยต้มหัวมัน
โอ้พอดีเลยมันนี่เสียหญ้ามัน
เดี๋ยวยามมันให้เลย
เสียอันหญ้าอ้อยพ่อใหญ่บ่แม่นหญ้ามันหญ้าอ้อย
มันน่าม้อยไปของไผมัน
อันนี้ก็ใส่อันนี้2 กิโลตัวรุ่นนี้รุ่นโล
คอยจองแล้วนี่
อันนี้ปลานิลนี่
ปลานิ้นผมจองแล้วนี่นี่
ปลานิลนี่ใส่ครึ่งโลนี่
อย่าบังหนาไหมล่ะ
นี่ครึ่งโลประมาณครึ่งโลครับ
โอ้ยครึ่งโล
ประมาณครึ่งโล
พูดตัวหนึ่งคุณตาจำนง ผู้ใดมักเล่นตมมาเด้อพี่น้องด่วนเลย
มาเล่นต้มน้ำกันนี่
พูดนะ
โอ้ยจะเป็นมวนครับ
มวนคักมวนเนี่ยอยู่สองสามคนครับพี่น้อง
แขนครับ แขนบ่มีผู้กวน
เข่งก็มีอันเดียวครับพูดนะ ป่าอ้อมหนองอยู่วันนี้จักเสียย่างไปจังได พี่น้องพุ่น พุ่น ปลาไหน ปลาจักปีลูกพี่นี่ ปลาปล่อยจักปีนี่
ปลา 2 ปี
ปลา 2 ปีเด้อพี่น้อง ส่วนมากสิอยู่ประมาณ 7-8 ขีดไปถึงโลนี่แหละครับ โอ้ โลละ 70 บาท ปลาตัวหนึ่งตัวละ 70 บาทพุ่นตัวนี้ เบิ่งพี่น้องพุ่นนะ โอ้ สิได้เอาสูตรนี้ไปใส่เด้อพี่น้อง เฮ้ย เพิ่นเอาหนามกอไผ่ไหมครับ โทะไว้พุ่นน่ะ ปลามันยังอยู่ไหม คันมันแปนหลายปลาใหญ่กินเนาะ มันสิบ่มีปลา บ้านเฮาสิว่าผีเสียง ว่าใดแท้ปลาค่อปลาดุกใหญ่มันกินเบิดครับพี่น้อง มันแปนโพดนี่ เทคนิคพ่อใหญ่ตุ๋ยแล้วปั๊มกอไผ่วาง 10 กว่าหมดแล้วครับนี่ สะลงใบปลาเพิ่นหลายๆ เอาพ่อใหญ่โซอีกกันนะ ตัวใหญ่กันนะ โอ้ย หันหน้ามาทางพี่กันนะ อุ้ย บ่คันได้เห็นตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เจ้าต้องเปิดวีรพงษ์วงศ์ศิลป์นำมันดอก ปลามันจังขึ้นมา <laughs> อันนี้เงียบมิดอิมซิมอยู่ ปลาหนองนี่มักวีรพงษ์นะครับพี่น้อง วีรพงษ์วงศ์ศิลป์ เปิดขึ้นนี่มันสิสะเดิดขึ้นเลยครับ <laughs> มันอยากฟังเพลง ต้มดีเนาะ
ตะเพียน ตะเพียนรุ่นนี้โซ่นี่
พุ่นพ่อใหญ่ ปลาตะเพียนรุ่นประมาณ 8 โลครับ
อันปลาหนองนี่เป็นปลาผลกำไร เพราะว่าปีกายนี่ขายเอาทุนเอาฮ้อนแล้ว
ปีกายเพิ่นขายปลาเพิ่นได้ค่าจกสาเนาะครับ ปีนี้เพิ่นว่ากำไรเพิ่นว่าแบ่งพี่แบ่งน้องไปกิน โลหนึ่งเพิ่นบ่ขายเด้ เพิ่นขาย 11 ขีดบ่ลูกพี่
ผู้ใดมาเอาอยู่หนองนี่ให้ซื่อ
ๆ ไผมาเอาอยู่หนองให้ซื่อๆ ว่ะ คิดพ้อแต่ อบต. ชาติชายแหล้ว พ่อใหญ่ออดหว่า พ่อใหญ่ออดรถตู้มาเอาเด้ออ้าย พุ่นน่ะ คันมาหาอยู่หนองให้กินซื่อๆ หั่นว่า มาดังไฟก้อยสู่กินแหน่คักเพิ่นว่า
โอ้ย มาเผาสู่กินแน่
มาเผาสู่กินแน่
ท่านชาติชายบ่ ท่าน ชาติชาย มาเอ้ย มาเผาปลาใหญ่สู่กินแน่ มาเผาปลาใหญ่แหม
เฒ่าตักหม้อแน่
ตักหม้อ
หญ้า
ตักหม้อพร้อมเด้อ
หญ้าอยู่นะ กูหลายหลาย เอาควายมาเลี้ยงพี่ มาเผาปลาสู่กินแน่บางทีเนาะ
มาเผาปลาสู่กินแน่นี่ โอ้ย บ่มีผู้เผาปลาให้
พู้นน่ะ เพิ่นยากคาเก็บปลาเนาะครับ
เอาเบียร์มาพร้อมเด้อ เบียร์นั่น
เขาก็หิว เบียร์ก็อยาก พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ ขนไปสามเข่งแล้ว โอ้ โอ้ ขี้ตม <laughs> อุ้ย กล้องข่อยสิได้ติดเลนส์ใหม่อยู่กันขี้ตมอยู่พี่น้อง หาอยากหาอยู่หากินพู้นน่ะ พู้น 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 ปลาหยังวะนี่ โอ้ ปลานวลจันทร์หลายตัวละ โอ้ย พี่น้อง
หอบเลยบาดนี้สิ กองละนี้ละนาดอยู่
ปลาซิวน้อยก็เต็มหนึ่ง บ่มีฮอดหวิงพุ้นน่ะ จักกุ้งจักปลาซิวครับพุ้นน่ะ หัวซอเต็มหนึ่งพี่น้อง
บ่มีผู้เก็บ
พุ้น พุ้นปลาตะเพียน เออ เออ
มาเล่นตมนำกันเด้อ ท่าน พุ้น ชาติชายเอ้ย เออ ม่วนคือหยังนี่นี่ มึงเนี่ย
เอิ้นลองไซ ลองไซ อยากกิน
ใส่ละลองใส่เลย ท่านนายก ท่านนายก เออ ใต้คารมใต้เมืองปากอยู่ไหนนี่ มาแน่ มาหาผมแน่ มายามกันแน่นี่แหม
เลิกงานแล้วก็ได้ เออ เลิกงานมากินก็ได้วะดิ
ท่านนายกเลิกงานแล้วก็มากินนำผมเด้อ บ่ผิดกฎหมายหรอก มากินข้าวป่านำผมนั่น
ผมสิเลี้ยงวะดิ
ผมสิเลี้ยงนี่แหม เออ ผมบ่เสียจักบาทนี่ เบียร์ช้างเด้อ ท่านนายกเด้อ ที่นาโกตุ๋ย
ไม่สิว่าติดสินบนบ่เบียร์ช้างมานี่แหม โอ้ โอ้ กระเป๋ากล้องพี่น้อง
ฝากซื้อเบียร์ช้างมาพร้อมนี่ โอ้ เออ ผมสิจ่ายดอก
ฝากถึงท่านนายกคารมนะครับผม อยากกินก้อยปลามาเลยครับ
ผมสิจ่ายเองดอก
เลิกงานแล้วมากินเลยครับ
เออ เอิ้นอ้ายซ้ายไหม สิเป็นหยังไหม
พุ่น โอ้ย ปลา เอาคุณตาโซ่อีกนะ จับสองมืออีกแล้วเนาะ <laughs> พ่อใหญ่จำนงหันจับสองมือส่วนมากมันสิหลุดได้พี่น้อง แต่ว่าเราความสามารถหลายเด้ เราจับพุ่นน่ะ จับสองมือเด้ปลา คันจับเอี้ยนนี่สองมือ คันจับเอี้ยนนี่แม่นอยู่สองมือ คันจับมือเดียวมันบ่ได้ โอ้ บักหอยเชอรี่ไหม ก้อย 10 หน่วยล้นกระทะเลยเด้นี่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นปลาคอ โอ้ หนักอีกแล้ว
มันต้มเลิกนะ ปลาคอบ่ทันได้ขึ้นอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น เอ้ย เบิ่ง พ่อใหญ่ตุ้ยได้ลากขึ้นนี่ เข่งที่สามแล้วพี่น้อง ล้นเข่งอีกแล้ว โอ้ ข่อยปวดเอ็นแขนเลย ข่อยเซาถ่ายก่อนดอก ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ โอ้ย ขออวยพรให้ผู้ใดเบิ่งคลิป มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง เฮ็ดกิจการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จโดยฉับพลัน พุ้นน่ะพี่น้อง ปลาตะเพียน พุ้น เต็มมืออะยะ พุ้นพี่น้อง พุ้น ดิ้นต้าวๆ อยู่ เดี๋ยวเฮาสิสูบอีกห้าบ่อนะครับ นี่บ่อที่หก บ่อนี่เพิ่งสูบ สูบไปฮอดเมษาพุ้นล่ะพี่น้อง
มีบ่อปลาบึก
บ่อปลาบึกก็มีหั่นว่ะ เล่นตมอีกแล้วข่อยมื้อนี้
มันม่วนเด้ มันม่วนเด้จ้ะ